ตอนนี้เราสันนิษฐานว่า อ่าเป็น วาล์วรั่วนะฮะแต่คงไม่น่าใช่นะฮะคือว่าเครื่อง สะดุดสั่น เดินไม่เต็มที่นะ เราก็ได้เช็คแล้วว่าเป็นที่อะไรเราไปดูวิธีการเช็คกัน เบื้องต้นนะครับ วันนี้มาดู Nissan Tiida นะมาด้วยอาการเครื่องสั่นใส่เกียร์กระตุกนะกระชาก กระตุกกระชากแล้วก็รถวิ่ง สะดุดสะดุดนะครับ ตอนนี้เราก็เอาเครื่องสแกนเข้าจับก่อน เอาเครื่องสแกนเข้าจับก่อน ว่ามันเป็นที่อะไร อ่านค่าสดได้ครับแต่อ่านโค้ดไม่ออกแสดงว่าโค้ดไม่มีนะ โค้ดไม่มีอ่า สรุปว่านะ ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดหาเราหาไม่เจอแล้ว ไม่มีโค้ด ก็ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คด้วยตัวเราเองนะครับ อันนี้โค้ดไม่ออกโค้ดไม่ออก <laughs> กินหมูไม่ได้แล้วครับ เนี่ยอันนี้เราใช้ใช้วิธีเช็ค ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือว่าดึงดึงปลั๊กที่คอยก่อน นี่สูบหนึ่งเราดึงแล้วนะฮะ สูบหนึ่งดึงแล้วนะครับ คอยดี ออกมานะถึงจะเห็นคอยจุดระเบิดนะครับ อ่านี่เป็นลิ้นลิ้นปีกผีเสื้อนะครับอันนี้ จะดำสกปรกมากนะเวลาลื้อมาก็ต้องทำความสะอาดใหม่นะครับ สกปรกเลยเห็นไหม ต้องล้างทำความสะอาด อันนี้เราสันนิษฐานว่า อ่าเป็น วาล์วรั่วนะฮะแต่คงไม่น่าใช่นะฮะคือว่าเครื่อง สะดุดสั่น เดินไม่เต็มที่นะ เราก็ได้เช็คแล้วว่าเป็นที่อะไรเราไปดูวิธีการเช็คกัน เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไป test คอยกันครับ วิธีการวิธีวิธีการเช็คคอยนะครับ บวกลบ และสัญญาณนะฮะ บวกลบและสัญญาณ เปิดสิ ได้สัญญาณนะเข้า เข้ากล่องนะครับต่อไปเราก็ test นี่เราบวกเราเปิดไปแล้วนะครับ เปิด อ้าว มันไม่กินหมูแต่ว่าเราเจอหมูนะคือ balance balance test คือ test ด้วยตัวเองนะครับ test ด้วยตัวเราเองคือเนี่ย ตอนนี้ชัดเจนแล้วก็คือว่า คอยเน่าไปหนึ่งตัวนะฮะ แล้วเราจะดูตัวที่มันยังใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูครับ เครื่องนะฮะ ดูนะครับว่ามี มีประกายไฟออกนะนะ เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้เราเราเจอแล้วนะครับว่า คอยล์จุดระเบิดเสียหนึ่งตัวนะฮะ อาการของเครื่องยนต์สั่นมาอ่า นะอันนี้ถ้าเรามีเครื่อง test คอยล์ตัวนี้นะก็ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเรานะเพิ่มขึ้นนะก็คือไม่ได้มั่วนะฮะ ลูกค้าเออไม่ได้เจ็บตัวฮะเจ็บตัวน้อยลงนะ <laughs> ฮะประมาณนี้นะครับ นี่ ที่เราถอดออกมานี่เป็นสูบเอ่อสูบที่สามครับสูบที่สามตัวนี้สูบที่สามมันเสีย นะ test แล้วไฟไม่ออกคอย ทำให้รถเดินไม่เต็มสูบนะฮะ เราก็จะไปเปลี่ยนอะไรลูกค้านะครับแล้วก็จะล้างปีกผีเสื้อที่มันสกปรกนะฮะตอนนี้นะ ที่สกปรกนะฮะ อ่าอันนี้เป็นคอยล์จุดระเบิดตัวใหม่ที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะใส่ท่อร่วมไอดีครับ พอแล้วดูพอแล้ว ล้างเสร็จก็ใส่ ท่ออากาศเข้าไปนะครับ อย่าลืมท่อหายใจครับ อย่าลืมท่อหายใจนะครับ สตาร์ทเครื่องดูฮะ เสียงเครื่องเงียบเลยครับเครื่องนะนิ่งแล้วนะฮะคันนี้ สตาร์ทเครื่องดูครับ โอ้นิ่งเลยคันนี้เงียบกริบเลยครับ ไม่สั่นนะจากตอนแรกมาที่สั่นนะ ก็แก้ไขตามปัญหาไปครับ ก็คือคอยล์จุดระเบิดเสียหนึ่งตัว คันนี้เสียสูบที่สามนะฮะ เสียสูบเดียว ลูกค้าบอกว่า เป็นรถของคุณผู้หญิงใช้นะฮะก็เลย ให้จัดการสี่หัวเลยครับให้จัดการเปลี่ยนสี่หัวไปเลยเพราะว่าอายุงาน พอๆกันครับ ถ้าซ่อมตามงบก็ทำได้นะแต่ถ้าความชัวร์ก็ แล้วแต่ลูกค้ากำลังนะแล้วแต่กำลังแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ